โอเค สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ถ้า ผมไม่โดนราคาน้ำที่โต๊ะเปิดหลอกมานะครับผม รับรองวันนี้เรากินเต็มแน่นอนครับ ผมได้วิเคราะห์บอลตรงนี้ตอนเวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบเอ็ด นะครับผม ที่จริงเนี่ย สูตรเนี้ย อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นสูตรใหม่ นะครับ แต่มันก็โอเคอยู่ มันก็หวังผลได้อยู่ เอาโอเคเลยนะครับ หวังผลได้อยู่ อ่ะ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็คือของลีก ลาลิก้านะครับ ลาลิก้าสเปน นะครับผม เพื่อนๆหลายๆคนคงเทใจไปให้ เลอัน เลอัน โอเบโดนะครับ โอเบโด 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 เออ ทำไมแต่ละเว็บแม่งพิมพ์ คนละชื่อกันวะ นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนเทใจไป แต่แต่ความคิดผมผมว่า ซี ดี work กว่า นะครับผม แล้วก็ บายา โดลิด นะครับ ผมชอบ ผมชอบบายาโดลิดวันนี้ นะครับ ส่วน ส่วนที่ผมให้เต็งนะก็คือมีสองตัวนี้นะครับ แต่อันนี้ก็คือต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นสูตรใหม่นะครับ ย้ำว่ามันเป็นสูตรใหม่ ผมไม่เคยใช้มาก่อน ไม่เคยลองมาก่อนนะครับ เพิ่ง เพิ่งมี เพิ่งไปดูคลิปวิดีโอพี่คนหนึ่งนะครับ ในกลุ่มเขาได้สอนมานะครับ สอนผมมาอีกทีหนึ่ง ซึ่งเขาก็อายุราวๆสี่สิบหน่อยๆแล้วล่ะ เขาก็สอนผมมานะครับ เรียกน้าก็ได้นะครับ แต่ผมเรียก เรียกเขาท่าน นะครับ เพราะว่าเขาสอนผมหลายๆอย่างเลยเดียว อ่ะ ส่วนเดี๋ยวส่วนที่ผมคร่าวๆนะ อันนี้แถมนะ อันนี้ส่วนที่ผมคร่าวๆ ผมว่าวันนี้ ตอนแรกผมว่าวันนี้ ยังไงอินเตอร์ก็ยันอยู่อ่ะ ผมชอบ ผมชอบอินเตอร์ นะครับ แต่ แต่ถ้าเอาในประวัติของเราที่ ที่เราทำสถิติมานะครับ ก็จะมี ซี ดี นะครับ บอลเต็งวันนี้ก็คือ ซี ดี กับบายาโดลิดนะครับ อ่ะ โอเค ขอให้พี่ๆทุกคนเฮงๆรวยๆ นะครับผม ส่วนพี่ไหนนะครับ หรือว่าใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ